อาจารย์ครับ ขอความคิดเห็นเกี่ยวกับโค้ชทีมชาติหน่อยครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
นี่กระแสการเปลี่ยนแปลงมันแรงมากนะครับ ก็คิดว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวโค้ชเลย หรืออาจจะเพิ่มสตาฟโค้ช เข้ามาช่วยนะครับ คิดว่า ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าแบบเดิมยังให้ใช้ คุมทีมเหมือนเดิมนะครับ กระแสความเชื่อมันลดลงแล้วนะครับ ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงถึงจะไปต่อได้นะครับ โค้ชไทยหรือโค้ชต่างชาติก็ได้ครับ เพียงแต่ว่า ขอให้มีความทุ่มเทมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโค้ชต่างชาติก็ อย่าไปดูโปรไฟล์เก่าๆนะครับ ให้ดูผลงานในปัจจุบันเป็นหลักนะครับ โค้ชต่างชาติที่มาอยู่ทีมชาติไทยก็ควรที่จะ อยู่เมืองไทยให้นานๆหน่อยนะครับ อย่าได้เห็น ฟอร์มของผู้เล่นทั้งหมด แล้วก็ ความเป็นมาของแต่ละคนได้ดีขึ้นนะครับและการตัดสินใจในการคัดเลือกตัวก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเป็นโค้ชคนไทยก็พยายามดูผลงานในสโมสรนะครับ ก็อย่าไปเอาคนที่โดนปลดออกมาครับ หรือว่าโค้ชที่ตกงานมาเป็นโค้ชทีมชาติ เพราะว่า ถ้าเก่งจริงก็คงไม่โดนปลดครับ แล้วก็ หาทีมงานสตาฟ มาเพิ่มนะครับ ให้มันครอบคลุมทุกตำแหน่ง ก็น่าจะดี ก็ต้องหาโค้ชที่เก่งนะครับ เน้นเก่งในด้านเทคนิคเก่งในด้าน skill นะครับ มาช่วย เยาวชนในรุ่น 14 16 และ 19 ปีนะครับ เพื่อจะเป็นทีมแห่งอนาคตนะครับ ที่จะไปสู่ฟุตบอลโลกนะครับ ในปี 2026 แล้วก็ 2030 ถ้าอายุมากกว่านี้ไม่ทันแล้ว ดังนั้นเราต้องมีความหวังกับทีมเยาวชนนะครับ โดยอย่าเน้นแข่งขันมากนะครับ ก็ ภาครัฐก็เวลาตกรอบมาทีก็จะ เน้นเยาวชนครับ เน้นเยาวชนก็จะจัดแข่ง นะครับ ซึ่งการแข่งขันในปัจจุบันมันก็มีมากอยู่แล้วนะครับ ให้เลือกทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญสำคัญเท่านั้นเอง แล้วก็เอาเวลามาฝึกเทคนิคหรือ skill ให้มันสูงขึ้น ให้มันทันกับกลุ่มเอเชียนะครับ ผู้ที่เราจะต้อง เป็นคู่แข่งในการเข้ารอบนะครับ แล้วก็พาทีมเยาวชนของเรา ไปสู่ในรอบเยาวชนโลกให้ได้สักชุดหนึ่งนะครับ และก็ชุดนั่นแหละก็จะเป็นชุดที่ความหวังที่พวกเราจะไปฟุตบอลโลก ได้นะครับ จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ทีมเวียดนาม ก็ไม่ได้ ดีไปกว่าทีมชาติไทยนะครับ เพียงแต่ว่าการบริหารจัดการเขาดีกว่าแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วเนี่ย ทีมชาติไทยยังเหนือกว่านะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ผูกปีแพ้ไทยมาตลอดนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือทีมเวียดนามเนี่ยเขาเป็นทีมชุดใหญ่นะครับ แต่ทีมชาติไทยไม่ใช่ชุดใหญ่ เพราะว่าตัวหลักๆที่อยู่ต่างประเทศได้ถอนตัวออกไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ ทางสมาคมก็ต้องจำเป็นนะครับ ที่จะต้อง ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไม่ให้นักเตะที่เป็นตัวหลักถอนตัวนะครับ เพราะว่าการไปเล่นต่างประเทศนะครับ ทุกคนก็ คาดหวังนะครับว่า จะเอาความสามารถ ที่สูงขึ้นมาช่วยทีมชาตินะครับ แต่เมื่อทีมชาติต้องการก็กลับถอนตัวไปนะครับ ตัวอย่างเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ย ตัวยุโรปทั้งทีมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นทีมชาติโดยเฉพาะชุดใหญ่ฟุตบอลโลกเนี่ยนะ พยายามต้องเป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับ อยากให้ นักเตะคนใดถอนตัวออกไปเลยนะครับ สำคัญเลยนะครับ อันดับแรกก็คือผู้นำหรือประมุขของวงการฟุตบอล จะต้องเป็นทุกคนที่มีความรู้ฟุตบอลก่อน นะครับ อาจจะเป็นนักเตะทีมชาติหรือไม่ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องอยู่ คลุกอยู่กับวงการฟุตบอลมานานนะครับ ให้รู้ปัญหาจริง ๆนะครับ แล้วก็ เมื่อมีความรู้แล้ว เดี๋ยวทีมงานหรือตำแหน่งต่างๆ เขาก็จะเอาคนที่มีความรู้ ลึกซึ้งเช่นเดียวกันเข้ามา แล้วก็การแก้ปัญหามันก็จะแก้ไปได้โดยอัตโนมัติครับ